สำบายดีพี่น้องพ้องปายสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่เก็บตกย้อนหลังคลิปเมื่อวานนี้นะคะย่างผ่านร้านบังออดนะคะหน้ามัสยิดคือร้านกับข้าวข้าวแกงที่ฉันมาซื้อตรงนี้แหละนะคะแต่ก่อนนะถือว่าได้กินข้าวบูดสี่มื้อห้ามื้อนะ <laughs> ย่างผ่านบ้านเล่านะคะพี่น้องมื้อนี้ก็รู้สึกแบบว่านึกถึงความเก่าๆนะคะวันนี้เป็นวันแรกที่พาผัวไปรับน้องเลยค่ะเพราะว่าผัวรู้สึกว่าเครียดๆมากแล้วก็รู้สาเหตุนำแล้วว่าเครียดอีหยังเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าอย่าเครียดเลยมีน้องอยู่ด้วย <laughs> เดี๋ยวพาไปยืดเส้นยืดสายนะที่รักอยู่ด้วยกันนี่แหละอยู่ไปนานๆแบบนี้น้องจะพาพี่ดุลรถเข็นอ้อมเลยค่ะผู้ละคนก็ว่าย้ายเจ้าไปได้พ่อน้องตลอดมาแต่ทั้งขุมใดแท้แต่ทั้งใดมาจังพ่อกันจังใดเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็ก็สิไปพาผัวนะคะไปย่างกินข้าวมันไก่อยู่ร้านพี่อ้วนแถวๆสนามบินพุ่นแหละพี่น้อง
ค่ะ
<laughs> รับน้องนะคะรับน้องนะคะพี่น้องค่ะตื่นขึ้นมากับสีส้มกาแฟก่อนอันดับแรกแต่ว่ากาแฟมีสองคู่แล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะมันมีคู่ของมันแล้วนะเอ๊ะจ้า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 บ่ได้กินกาแฟแก้วเดียวแล้วคือตะกี้แต่ก่อนนะตื่นขึ้นมาก็สิมาส่งกาแฟให้ผัวเอาใจเขาแล้วนะมื้อแรกพี่น้อง <laughs> มันเป็นการเหมือนเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่ารอบนี้พอตอนนอนมานานนะคะบ่มีจำกัดนะคะก็แล้วแต่นะคะสบายใจตอนใดก็จังกลับไปหรือบ่กลับก็แล้วแต่ค่ะบ่ได้อิหยังบ่ได้ว่าอิหยังเยอะๆอยากจะไปเป็นผู้ช่วยดุลรถช่วยก็ไม่ว่าอะไรกัน <laughs> กะสิมาเว้าฮอดความหลังนะคะว่าไปเจอกันกับพ่อน้องตลอดใดๆจุดเริ่มต้นเป็นจังใดนะคะฉันต้องบอกไว้ก่อนเลยนะจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะคะฉันสิบอกไว้ว่าย้อนกลับไปเมื่อห้าปีหกปีที่แล้วเป็นช่วงที่ข่อยกลับมาจากออดใหม่ๆนะพี่น้องมาจะทำเรื่องวีซ่าแล้วไปอยู่ใหม่แต่ว่าโชคชะตานำพาลิขิตอะไรให้แบบว่าผีเน่ากับโลงผุมาเจอกัน <laughs> ก็เลยเป็นว่าบ่ได้กลับไปออดจ้าพี่น้องบวกก็อีหยังหลายๆอย่างสถานการณ์โควิดโควิดนำเนาะจ้ะแล้วบัดนี้ด้วยความที่แบบว่าพี่น้องจ๋าอ่าหลายๆคนก็คิดว่าฉันน่ะไปเจอกันสถานที่ท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นบลาบลาบลานะคะบางที่ก็ไปเจอกันอยู่เกาหลีเบียดเฉียดเบียดแตดกูหลายค่ะอีพวกนอนี่ก็ได้ <laughs> แต่ฉันจะบอกให้เป็นบุญแล้วกันนะคะว่าฉันได้ผัวมานะคะเนี่ยคนนี้เลยเป็นคนแรกนะที่ฉันไม่ได้ไปเจอสถานที่ท่องเที่ยวนะที่เหลือบอผ่านค่ะเออไม่ต้องพูดถึงค่ะร้อยกว่าคนก็ที่นั่นหมดเลย <laughs> แต่พอน้องตลอดนี่มาแปลกค่ะดิฉันนะคะขายส้มบักฮุงอยู่ในสวนยางอยู่ประเทศตรังค่ะพี่น้องจ๋าอยู่ในป่าในดงอยู่ในหลืบเขาก็ยังมีผัวฝรั่งได้เลยคนเรานะบุญพาวาสนานะพี่น้องอยู่หม่องใดมันก็เจอกันเด้อพี่น้องเด้อบ่จำเป็นต้องไปสถานที่ท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นหรอกค่ะณปัจจุบันนี้หกปีมันก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่หญิง <laughs> ได้ผัวได้ลูกย้อนจะควงขายส้มบักฮุงอยู่ในป่าอย่างพี่น้องจ๋าอ่ะแค่นั้นแหละจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะเออนะผู้ใดบอกว่าเจอได้สถานที่ท่องเที่ยวก็เจอสถานที่ท่องเที่ยวนะคะแต่ว่าผัวคนนี้ไม่ค่ะ <laughs> ผัวคนนี้มาติดกับข่อยละว่าแม่นฝรั่งสิมาสั่งน้ำพริกปลาร้าข่อยไปให้เมียเพราะว่าทางแถวบ้านนะคะเจ้ากินน้ำพริกปลาร้าอยู่เด้ล่ะเออเลยได้ลากยาวมาฮอดนี่มีลูกมีเต้าสร้างครอบครัวนำกันนะคะบ่ได้มีอีหยังคือคนอื่นเขาเราบ่มีหยังสิอวดดอกค่ะก็มีแต่รถเข็นดุนอีตุกๆเบบีเนี่ยแหละค่ะพาผัวพาลูกไปกินข้าวมันไก่อยู่แถวๆสนามบินถามว่าไกลไหมป๊าดลองมาย่างนำกันบ่ล่ะที่รักจ๋า <laughs> มื้อนี้สามีข่อยพ่อน้องตะลอนเพิ่นสิไปมีตอกมีติ้งตะละลิงติงแรงติงลองอยู่ทางใดก็ไปโลดนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อได้สิพาไปหน้าหาดไปปิกนิกตำชมบักฮุงกินมื้อนี้ก็ย่างผ่านร้านบางออดนี่คือร้านที่ฉันชอบจะพูดให้ฟังว่าฉันมาซื้อข้าวแกงร้านนี้แหละทุกคนเออนะได้กินข้าวบูดข้าวหยังนะคะต่อชีวิตประทังไปก็จนได้ออกลูกออกเต้านะคะแต่ว่ากินแค่แบบว่าไม่ได้ตลอดไปนะทุกคนกินแป๊บเดียวนะคะในช่วงที่แบบว่ามันไม่มีทางเลือกนะคะบักห้าล้านก็จะแม่นว่าไปเว้ากับผู้ใดดอกหัวฟูฟูย่างกะทักคนไปทั่วทีบและผัวกูก็ได้นึงกาสิใช้ระยะในการเดินทางก็สักพักเติบอยู่นะคะระยะเส้นทางก็ใกล้ๆไกลกว่าอันนั้นมาตลาดเด้อพี่น้องเด้อย่างไปฮอดสนามบินก็ลองเบิ่งอย่าจื้อบ่ล่ะสู
ห่วย
<laughs> ตะคริวกินช่วงกบได้เลยนะหญิงมาฮอดข่อยก็สิสั่งข้าวมันไก่นะคะข่อยเป็นไก่ร่วมนะคะของผัวเป็นข้าวหน้าไก่แล้วก็เป็ดนะคะฮักผัวฮักผัวแห้งพี่น้องจ้าก็เลยให้ผัวกินข้าวก่อนข่อยก็สิอุ้มลูกป้อนข้าวลูกไปนำพกช้อนนะคะช้อนชุดโปรดของน้องตะลอนเอามาใส่กะยามมานำแล้วค่ะพี่น้องทำไมได้เงินเดือนต้องหลักหกนู่นนี่นั่นทำไมไม่ซื้อกระเป๋าแบรนด์หนอกแบรนด์เนมดีๆโอ้ยกระเพรากระเพรายามนี่ก็ให้มันมีแต่เงินจ่ายค่าข้าวมันไก่เขาเถอะอีปอบยองจะแม่นสอกูหลายเนาะ <laughs> คอยตามเทรนเขาเจ้าบ่เป็นดอกนะพี่น้องนะบ่ฮู้จักดอกแบรนด์นอกแบรนด์แชลชะนองชาแนลนะพี่น้องนะฮู้แต่ชาแนลเจ้าของเฮ็ดตัวเนี่ยเออช่องอิซุมุรุกับเต่าลอนนี่ฮู้แต่ชาแนลมาชะนอกชาแนลอีหยังพี่น้องกระเป๋ายามนี่ก็ว่าแต่มีเงินในห้องถงไว้ถอค่ะพี่น้องจ้ากระเป๋าก็เป็นกระเป๋าน้องซำนะเออขอเขามานะคะของน้องตะลอนได้กระเป๋าอันนี้พี่น้อง
สิมาตัว
<laughs> เห็นกระเป๋าจังซี่บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องกูจิบอกไว้ให้นะคะเออไม่ต้องไปชะนอกชาแนลหรอกค่ะแต่กระเป๋ายามเนี่ยกูก็บ่มีเงินใช้นำเขาอยู่พี่น้องมึงจะเอาเงินใดไปซื้อชาแนลค่ะ <laughs> มันเป็นรสนิยมความชอบส่วนตัวของข่อยนี่ถุงกอบแก็บถุงยางก็ใช้เบี้ยใช้คำใช้โทรศัพท์ได้ในตะกี้ข่อยก็ใช้แต่ถุงกอบแก็บถุงเซเว่นน่ะต่อหิวไปหิวมานะคะทีนี้พัฒนาแน่ได้ไปได้กระเป๋าฟรีมานะพี่น้องของน้องสาว <laughs> พายบ่หยุดเลยค่ะข่อยชอบข่อยถูกใจข่อยชอบว่าซั่นโอ๊ยสิไปทางไหนสิภาษาหยอกภาษาหยังอีกล่ะสูอะกินข้าวมันไก่นี่กินตั้งแต่สมัยท้องๆเลยพี่น้องกินมาฮอดซุมื้อนี่ก็ยังกินนะติดรสชาติข้าวมันไก่แต่ว่าหากคนบ่เคยกินก็สิบ่ติดปานใดกินไปกินมาเดี๋ยวก็ติดนะคะฮักผัวก็ยังว่าให้ผัวเอาลูกนะคะพี่น้องมันกินข้าวก่อนแล้วนะจ๊ะบาดนี้ข่อยพากันกินข้าวกินน้ำแล้วข่อยสิเอาบักชมให้ลูกตะล่อนกินนะให้น้องตะล่อนกินบาดนี้พี่น้องจ๋าเอาบักภาคตำซีนตำตับตำบอดแดกดากกูให้มึงแกะบักส้มให้ลูกกูกินมึงมากินนี่หยังบักห่ามึงลูกก็ได้กินช้องยิ้มน้อยๆนึงแม่โอ้มนุษย์ผัวแม่เฮ็ดไปทั่วที่ประแดนกูให้มึงถือบักส้มไว้ให้กูกูสิแควกเม็ดมันออกให้ลูกกูกินแม่กินบักส้มลูกกินมื้อก็เลยได้พากันแวะมาเซเว่นมาซื้อของให้น้องตะล่อนขนมปัง <laughs> เพราะว่าเพิ่นบ่กินเพิ่นบ่กินเพิ่นบ่กินข้าวมันไก่นะคะมันบ่กินบ่ถูกปากมันก็เลยได้หาแควกเงินสวกเงินสวยก็มีประสบการณ์ตั้งแต่เมื่อก็เลยต้องพกเงินสดเนี่ยนะคะหนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อยก็พกไว้ค่ะถ้าผัวมานั่นข่อยสิบ่ค่อยขึ้นตุกๆพี่แป้นดอกพี่น้องจ๋าโดนๆนะคะสิได้ให้เพิ่นไปถ้าไปไปธุระธุรังหยังให้ไกลๆจังซี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ได้เดินนะคะ ได้ใช้ชีวิตกับครอบครัวได้ใช้เวลาหม่องนี้อยู่กับเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะในช่วงเวลาที่เฮามีตะกี้นั่นข่อยสิคิดเล็กคิดน้อยนะคะจั่งซั้นจั่งซี้นะนี่บ่คิดดอกค่ะมีเวลาน้อยก็ใช้น้อยๆนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะใช้เวลาทุกวินาทีให้มันคุ้มค่ากับคนที่เฮาฮักการที่เฮารอคอยนะให้มันคุ้มค่าเลยนะคะผัวข่อยน่ะเพิ่นเครียดนะคะข่อยก็รู้สาเหตุแล้วเพิ่นเครียดเรื่องแม่เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาอิหยังมากลูกแม่ลูกผัวนะคะเว้ากันบ่ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะเป็นเรื่องแบบว่าของครอบครัวเพิ่นน่ะนะพี่น้องนะข่อยก็บ่อยากเว้าอิหยังให้กำลังใจเพิ่นอย่างเดียวปัญหาเดิมๆพี่น้องน้ำเก๊กฮวยอีกแล้วนะจ๊ะปัญหาเดิมๆผัวข่อยก็เครียดตัวบัดนี้เป็นจังไดนะคะเพราะว่าเขาเจ้าเติบโตมาในสังคมน้ำเก๊กฮวยนะพี่น้องก็บ่ต้องเว้าอิหยังหลายก็ให้กำลังใจมันมีสาเหตุหลายๆปัจจัยนะคนประเทศรัสเซียนะคะน้ำเก๊กฮวยอันดับหนึ่งนะคะสายชโมกี้ใบลมควันก็อันดับหนึ่งคือกันเนาะพี่น้องต้องทำใจผู้ใดได้ผัวบ่นั่นบ่นี่นะโอ้โคตรแม่มึงอย่าจือสุดๆยอดเลยบักภาคยุมหัวชุ่มรัสเซียโสดฉลัดเนี่ยเนี่ยคือฉายาที่มันแบบว่าจำได้บ่ที่ว่าเขาเจ้ามักเอิ้นฉายารัสเซียโหดฉลัดน่ะนะพี่น้องนั่นแหละแม่นเลยค่ะนั่นแหละอันนั้นเลย
บัว บัก
<laughs> ผัวข่อยนี่มาขัดมาเกาเอาเด้อค่ะจังสิได้เป็นผู้เป็นคนป่านนี้แต่ก่อนนะคะกินน้ำเก๊กฮวยแทนน้ำเปล่าเลยค่ะเดือนหนึ่งสามเดือนนี่มีสามเดือนก็กินแมงซุมื้อเลยค่ะบ่มีเวลาเว้นบ่มีเวลาช่วงว่าบ่ได้กินน้ำเปล่านะคะจนว่าเป็นผู้เป็นคนมาซุมื้อนี้ก็ย้อนกูปล่อยย้อนกูจมแล้วบักภาคแดกตับแดกดากมันเนี่ยกินแล้วกินแล้วมันใจเย็นใจชุ่มใจบ่รุ่มร้อนนะคะพี่น้องคะกินเข้าไปแล้วแดกสแตกแดกห่าเข้าไปแล้วนะคะก็มีปัญหาครอบครัวความหยังน้ำเก๊กฮวยเก๊กฮวยจะไปหากินมันพี่น้องกินแล้วบ่มีสติสตางค์กินนั่นกินให้มันฮู้จักม่วนจักหยังคือเหล้าชาโทกินแล้วมันปีนตกเถียงไปโลดเป็นหยัง
ค่ะ อันนี้
<laughs> จังซั่นมันก็เป็นตาม่วนเนาะเปิดแล้วก็เจิงเจอะเจิงเยอะเจิงเละติงลิงอยู่เนาะนะมันก็ม่วนนั่นแหล้วเนาะถ้ากินแล้วเฮาฮู้จักม่วนจักหยังเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าเฮาก็ผ่านอุปสรรคนั้นมาได้แล้วนะคะว่าหยังกันบ่ได้ให้กำลังใจได้อย่างเดียวนะคะเพิ่นก็เริ่มดีขึ้นหัวเราะหัวสันเนี่ยเรื่องก็บอกว่าพี่ๆ เอฟ ซี ติดตามให้กำลังใจอยู่เด้อปานนั่นปานนอกเพิ่นก็ยังบ่ทันฮู้เด้ F จอก เอฟ ซี คืออีหยังพี่น้องมีแต่ follow อยู่เหรอมีแต่ follow ฉันเหรอก็ follow มึงแหละบักภาคยองมึงก็กูลูกนี่แหละค่ะเออ